สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกแล้วก็ลุ้นกันต่อเลยค่ะ เป่ยโจวลอยตัวอยู่กลางอากาศโดยไร้เกาะกำบัง เขาถูกอาวุธลับซัดเข้าใส่นับไม่ถ้วน ระหว่างที่ทิ้งตัวลงพื้น เขายังลั่นไกยิงปืนติดต่อกันอีกสองนัด ตวนอ๋องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดราวกับสุนัขหนีตาย เขารวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย เพื่อพาตัวเองออกจากรัศมีการยิง กระทั่งวิ่งมาได้ไกลพอสมควร จึงค่อยได้ยินเสียงหัวใจของตนเองเต้นโครมคราม ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองเหนือศีรษะ โครม เสียงดังสะเทือนเลื่อนลั่น ทหารที่กำลังต่อสู้กันต่างชะงักการเคลื่อนไหวไปในทันที ร่างกายท่อนบนของตวนอ๋องยังโผล่พ้นออกมาจากใต้ก้อนหินยักษ์ เขาพยายามกระเสือกกระสนคลานหนี แต่ขาถูกทับจนไม่อาจขยับได้ ความหวาดกลัวแล่นพล่านจนปลายนิ้วมือทั้ง10จิกลึกลงในดินโคลนอย่างไม่รู้ตัว เป่ยโจที่ขณะนี้ทิ้งตัวลงบนพื้นแล้ว ยกปืนขึ้นเล็ง ไร้กระสุน มีคนตะโกนขึ้นว่าบุกเข้าไป จับตัวฮ่องเต้ให้ได้ ผู้ที่ออกคำสั่งก็คือผู้นำกองทหารจากชายแดน ซึ่งดักซุ่มอยู่บริเวณนี้ตั้งแต่ต้น ยามนี้ตวนอ๋องบาดเจ็บสาหัส พวกเขาควรกลายเป็นมังกรไร้หัว แต่บุรุษผู้นี้ชัดเจนว่าเป็นคนประเภท เมื่อทำแล้วก็ต้องทำให้ถึงที่สุด เขาไม่ลังเลที่จะออกคำสั่งทันที ทหารปีกซ้ายไปช่วยตวนอ๋อง ส่วนที่เหลือรีบไปตามจับฮ่องเฮามาเดี๋ยวนี้ ทหารกบฏเหล่านี้รู้ดีว่า เมื่อง้างสายธนูแล้วย่อมไม่อาจเก็บคืน วันนี้ถ้าไม่ชนะพวกเขาก็ต้องตายสถานเดียว ทุกคนจึงพุ่งตรงไปหาเชี่ยโฮตันกันอย่างไม่คิดชีวิต ยังมีคนอีกกลุ่มขี่ม้าเข้าไปในเมืองเพื่อจับตัวอี้หวานอิน เป่ยโจวิ่งย้อนกลับไปหาเชี่ยโฮตันทั้งๆที่มีเลือดอาบเต็มร่าง ออกคำสั่งเพียงสั้นๆว่าถอย พูดจบก็ไม่สนใจอะไรอีก แบกร่างเชียโหตันขึ้นหลัง แล้วสับเท้าวิ่งอย่างรวดเร็ว เชียโหตันไม่ทันตั้งตัว เขาพยายามขัดขืนนะเป่ยช้าก่อน ข้าจะไปทั้งอย่างนี้ไม่ได้ ข้าไม่สน เป่ยโจแย้งเสียงแข็ง เราต้านไม่ไหว เจ้าไม่อยากอยู่แล้วหรือไง หนีก่อน ตำแหน่งฮ่องเต้อะไรนั่นไม่ต้องเป็นมันแล้ว ในระหว่างที่เอิ้นหลันและคนอื่นแย่งกันปีนขึ้นเขานั้น อีหวานอินก็พลันสะดุ้งตื่น เธอพบว่าตัวเองนอนอยู่บนรถม้าที่แล่นโคลงเคลงโดยไร้เงาของเชี่ยโหตัน เมื่อคืนเชี่ยโหตันรับปากว่าจะให้เธอขึ้นเขาไปด้วย หลังจากที่ทั้งสองแสดงความรักต่อกัน เธอก็จำไม่ได้ว่าเผลอหลับไปตอนไหน เชียโหตัน อีหวันอินกัดฟันกรอด ปัดผ้าม่านหน้าต่างออกเพื่อสำรวจด้านนอก รถม้าแล่นออกนอกเมืองมาแล้ว แต่ด้านนอกไม่ใช่ถนนหลวง ทว่าเป็นเพียงทางเล็กๆที่อยู่ในป่า มีองครักษ์หน่วยหนึ่งคอยให้การอารักขาอยู่ข้างๆ อีหวานอินตะโกนหยุดรถ ไม่มีใครสนใจ อีหวานอินยังตะโกนต่อ หยุดรถเดี๋ยวนี้ ฝ่าบาทอยู่ไหน องครักษ์ตอบคำถามเสียงเรียบ กระหม่อมมีภารกิจที่ต้องอารักขาฮองเฮาให้ปลอดภัย ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่อาจหันหลังกลับได้ อย่าเสียเวลาเลย มีคนกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา เชียหยงเอ๋อนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม มองอี้หวานอินอย่างอ่อนใจ ออกนอกเมืองมาครึ่งชั่วยามแล้ว เธอเพิ่งตื่น ดูท่ายานอนหลับของเสี่ยวเทียนชัยจะได้ผล อี้หวานอินถาม เรื่องที่เชียโหตั้นจับฉัน ยัดขึ้นรถมาแล้วส่งตัวออกนอกเมือง เธอก็รู้เห็นเป็นใจกับเขาด้วยงั้นหรือ เชียหยงเอ๋อยกมือปฏิเสธ ฉันเปล่านะ เมื่อเช้าตอนที่ฉันกำลังจะออกเดินทาง เขาก็อุ้มเธอขึ้นรถมา เขาเก็บความลับไว้จนถึงตอนสุดท้าย ไม่ให้ใครรู้แม้แต่ตัวเธอ เอาน่าอย่าโมโหไปเลย ที่เขาทำไปก็เพื่อเธอนั่นแหละ อีหวานอินควานหาปืนในอกเสื้อ ตอนนี้เธอรู้สึกว้าวุ่นใจอย่างยิ่ง เหมือนเป็นลางบอกเหตุร้าย สถานการณ์ทางเขาเป่ยซานเป็นอย่างไรบ้างหรือ ตอนนี้ยังไม่ได้รับข่าวอะไร ต้องรอให้หนีไปถึงเมืองอื่นเสียก่อน ระหว่างนี้พวกเราจำเป็นต้องปลอมตัวเป็นชาวบ้าน เมื่อหาที่พักได้แล้วค่อยส่งคนออกไปสืบข่าวอีกที น้ำเสียงของเชี่ยยงเอ๋อฟังแล้วก็รู้ว่าอารมณ์ดีไม่เลว เธอว่าพวกเราควรไปเมืองไหนกันก่อนดีหรือ อีหวานอินพูดไม่ออก ขอโทษ ฉันเพิ่งได้สูดอากาศแห่งอิสรภาพมาหมาดๆ ยังเมาโอโซนอยู่ เสียงของเชี่ยยงเอ๋อขาดหายไปกระทันหัน หลังจากนั้นอีหวานอินก็รู้สึกเหมือนโลกหมุน ร่างเธอกระเด็นออกจากที่นั่ง ตามด้วยเสียงม้าที่ร้องโหยหวน มีเชือกคัดขาม้า องครักษ์ตะโกนบอก อีหวานอินตกกระแทกพื้น รู้สึกเบื้องหน้าดำมืด เสียงลูกธนูแหวกอากาศ เสียงคนต่อสู้กัน เสียงองครักษ์ล้มดังตึง อีหวานอินคลึงหน้าผากแล้วยันตัวลุกขึ้นนั่ง พื้นที่เธอนั่งอยู่ตอนนี้คือผนังรถที่อยู่ในสภาพพลิกคว่ำ เชียหยงเอ๋อฟุบอยู่ด้านข้าง กุมแขนข้างหนึ่งเอาไว้อย่างเจ็บปวด อีหวานอินกระซิบถามเป็นยังไงบ้าง ฉันว่าแขนหัก ลูกธนูดอกหนึ่งพุ่งทะลุเข้ามาด้านใน เฉียดผ่านใบหูของอีหวานอินไปปักบนที่นั่งดังปึก อี้ฮองเฮาถ้าไม่รบกวนเกินไปนะก็ขอให้เสด็จออกมาด้วยพระองค์เอง มีคนใช้น้ำเสียงประชดประชันตะโกนอยู่ด้านนอก เชียหยงเอ๋อเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงของมู่อิน มู่อินยืนมองคนของตนต่อสู้กับองครักษ์อยู่ห่างๆพลางตะโกนว่าตวนอ๋องต้องการตัวพระองค์จะอยู่ก็ดีจะตายก็ได้ อีหวานอินล้วงมือเข้าไปในอกเสื้ออีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับไม่พบสิ่งที่ต้องการ มู่อินตะโกนต่อออกมาเสียดีๆเถอะ อย่าบีบให้กระหม่อมต้องจุดไฟเผารถมา ถึงตอนนั้นเปลวไฟอาจทำลายรูปโฉมจนจำหน้าไม่ได้ กระหม่อมไม่รู้จะอธิบายกับท่านอ๋องอย่างไร มีแสงไฟเคลื่อนเข้ามาใกล้ แสดงให้เห็นว่ามู่อินไม่ได้ล้อเล่น ยิ่งหล่นลาน อี้หวานอินก็ยิ่งหาของไม่เจอ มือข้างหนึ่งจับไหล่ของเธอเอาไว้ อย่าลนลาน ค่อยๆหา จากนั้นเชี่ยวหยงเอ๋อก็ตะโกนกลับไป น่าเสียดายจริงๆที่พวกเจ้าตามล่าผิดคน อีหวานอินเงยหน้ามองอย่างตะลึง เชี่ยวหยงเอ๋อปัดผ้าม่านออก แล้วคลานออกจากรถม้าที่พลิกคว่ำ อีหวานอินพยายามยื่นมือไปดึงร่างเธอ แต่กลับไม่ทันเสียแล้ว เชี่ยวหยงเอ๋อเอ่ยเสียงดัง พวกเจ้าคงคิดไม่ถึงสินะว่าคนในรถม้าจะเป็นข้า เชียหยงเอ๋อที่เพิ่งคลานออกจากรถมา ถูกคนร้ายล้อมจับตัวเอาไว้ ก่อนจะลากมาอยู่ต่อหน้ามู่อิน มู่อินตะลึงงัน ก่อนจะหัวเราะอย่างโกรธจัด นึกว่าใครที่แท้ก็เชี่ยเฟยนี่เอง เชียหยงเอ๋อถูกจับมือไพล่หลัง ทำให้แขนที่หักยิ่งเจ็บปวดกว่าเดิม เหงื่อไหลลงมาตามขมับ เธอกล่าวเสียงขาดห่วง เจ้าถูกตวนอ๋องเขี่ยทิ้งแล้วไม่ใช่หรือ มาเถิดเปลี่ยนใจตอนนี้ยังทัน มาอยู่ฝ่ายเดียวกับข้า คนอย่างตวนอ๋องไม่ใช่เจ้านายที่คู่ควรให้ภักดี มู่อินเอ่ยอย่างเครียดแค้นไม่ผิด แต่ที่ข้านั่งรออยู่ตรงนี้ก็เพราะเดิมพันเอาไว้ เดิมพันว่าฮ่องเต้จะต้องส่งฮองเฮาหลบหนีออกนอกเมือง และอย่างเชื่อมั่นว่าเขาจะเลือกเส้นทางเล็กๆสายนี้ข้าเชี่ยวชาญเรื่องการคาดเดาใจคน ต่อไปย่อมต้องเป็นขุนนางคนสำคัญของตวนอ๋องแน่นอน แต่ใครจะคาดคิดว่าวันนี้ข้าต้องดิ้นรนสารพัดเพื่อเรียกความเชื่อมั่นของท่านอ๋องกลับคืนมา เจ้าว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะใครกันล่ะ เชียหยงเอ๋อพยายามปรับน้ำเสียงให้อ่อนโยน เจ้าไม่เข้าใจ แน่นอนว่าเป็นเพราะเจ้า มูอินจ้องตอบด้วยแววตาดุดัน คนที่จับตัวเชียหยงเอ๋ออยู่ ออกแรงกดตัวให้หญิงสาวคุกเข่าลง เชียหยงเอ๋อร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะถูกตบหน้าติดๆกันหลายชาติ หลังจากมู่อินตบหน้าเชียหยงเอ๋อเพื่อระบายแค้นจนพอใจแล้ว ก็ยืนชื่นชมผลงานของตัวเองครู่หนึ่ง ก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะอย่างสะใจ เจ้าคิดว่าอุบายตื้นๆแค่นี้จะช่วยคนในรถม้าเอาไว้ได้หรือ เจ้าพูดอะไร วางใจเถอะ พวกเจ้าทั้งสองจะต้องได้รับความสนใจอย่างเท่าเทียมกัน มู่อินดึงมีดออกมา จ้วงแทนเชี่ยหยงเอ๋อ พร้อมตวาดสั่งลูกน้องเสียงเฉียบ เผารถ นี่เป็นคำพูดประโยคสุดท้ายที่เขาเหลือทิ้งไว้บนโลกนี้ มีเสียงระเบิดดังตามมาเป็นชุด มีดของเขาชะงักค้างอยู่กลางอากาศ มู่อินเงยหน้าอย่างตกใจ เห็นลูกน้องของตัวเองล้มลงกับพื้นทีละคน ในหัวของเขามีคำบอกเล่าที่เคยได้ยินก่อนที่ตวนอ๋องจะหยุดเรียกใช้ตน ในตำหนักสักการะมีรูขนาดเท่าชามข้าวอยู่หลายรู ไม่รู้ว่าเกิดจากอาวุธประเภทใด แต่มู่อินไม่มีโอกาสคิดวิเคราะห์ไปมากกว่านี้ เพราะรูที่ว่านั้นเกิดขึ้นอยู่บนกะโหลกศีรษะของตนแล้ว เมื่อหัวหน้าตายคนที่เหลือก็คิดจะหนีเอาตัวรอด ทว่าพวกเขากลับถูกองครักษ์ที่รอดชีวิตจัดการขั้นเด็ดขาด อีหวานอินวิ่งเข้ามาหาเชียหยงเอ๋ออย่างตื่นตระหนก มู่อินไม่ได้ทำภารกิจล้มเหลวเสียทีเดียว เพราะก่อนที่จะล้มลงเขาได้แทงเชี่ยหยงเอ๋อไปหลายแผลแล้ว ไม่เป็นไร แค่ห้ามเลือดก็ได้แล้ว อีหวานอินใช้มือที่สั่นเทากดบาดแผลที่เลือดไหลออกมาไม่หยุด กล่าวอย่างลนลาน เสี่ยวเทียนใช้ เสี่ยวเทียนใช้อยู่ไหน หมอนั่นอยู่ไหน เชียหยงเอ๋อหัวเราะ ลืมแล้วเหรอ เขาอยู่ในวัง เพื่อเปิดโอกาสให้ข้าออกมา พวกเราต้องกลับไป พวกเราจะกลับไปหาเขา อดทนหน่อยนะ อย่า เชี่ยวหยงเอ๋อจับมือเธอเอาไว้ อย่าบอกเซียวเทียนชัย ถ้าเขารู้ว่าข้าตาย เขาอาจไม่ยอมทำงานต่อ อี้หวานอินร้อนใจจนตาแดงก่ำ หุบปาก เป่ยโจวแบกเชี่ยโหตั้นวิ่งหนีตาย ทหารรักษาพระองค์หลายนายหมดขวัญกำลังใจจะสู้ต่อ ต่างพ่ายแพ้กันอย่างหมดท่า คนของตวนอ๋องมีหรือจะยอมให้พวกเขาหนีไปง่ายๆ ตอนนี้ไม่มีเวลามาสนใจว่าจะจับเป็นหรือตาย ลูกธนูถูกยิงเข้าใส่ลาวหาฝน แต่ก็ไม่อาจสัมผัสถูกแม้แต่ชายเสื้อของพวกเขา ทว่าเป่ยโจวมีบาดแผลที่เลือดไหลท่วมตัว วิ่งหนีไปได้ไม่นานความเร็วก็เริ่มลดลง เชียโหตั้นดูออกว่าเป่ยโจวคงทนได้อีกไม่นาน จึงเอ่ยขึ้นว่านะเป่ย วางข้าลงแล้วท่านหนีไปเถอะ เป่ยโจวหัวเราะสั้นๆ เหมือนได้ยินเรื่องขบขัน ต่อให้ฟ้าถล่มข้าก็ไม่มีวันทอดทิ้งเจ้า ข้าคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว เหลวไหล ขอแค่เจ้าไม่เป็นฮ่องเต้บ้าบออะไรนั่น เจ้าต้องมีชีวิตอยู่ได้อีกนาน น้าจะพาเจ้าไปหายา เชียโหตันที่อยู่บนหลังเป่ยโจวเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวว่าข้าไม่ใช่ลูกชายของคนที่น้ารู้จัก เป่ยโจวยังคงสับเท้าวิ่งต่อไป แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกจากริมฝีปากของเขา ไม่รู้ว่าฟังเข้าใจหรือไม่ เชียโหตันยังกล่าวต่อ ข้าไม่ใช่เชียโหตัน ข้าเป็นแค่วิญญาณเร่ร่อนที่ยืมร่างนี้มาใช้ เรื่องราวก่อนหน้านี้ข้าโกหกทั้งนั้น เป่ยโจได้ยินแล้ว เขาพูดอะไรไม่ออก นับไป เชียโหตันเห็นเขาไม่ยอมวางตนลง ก็เริ่มร้อนใจ กล่าวด้วยน้ำเสียงคาดคั้น ท่านเข้าใจหรือไม่ ข้าไม่ใช่ ข้าเข้าใจ เจ้าไม่ใช่ลูกของนาง เสียงของเป่ยโจแหบแห้ง ฟังคล้ายกับเสียงคนแก่ที่เหนื่อยล้าเต็มที แต่นางคงไม่อยากเห็นเจ้าต้องทุกข์ทรมาน เขาสูดหายใจเข้าเต็มปอด แหงนหน้าส่งเสียงคำรามดังก้องพงไพร คนของตวนอ๋องบุกขึ้นมาแล้ว เออหลันซ่อนตัวอยู่หลังหินยักษ์ที่เหลืออยู่เพียงก้อนเดียว นางหันไปมองคนที่อยู่ข้างๆ ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมเป็นร่วมตายกับทุกคน สีหน้าของหลี่อินซีมีแต่ความสับสน เขากำหมัดและตัดสินใจเอ่ยว่า เออหลัน ความจริงข้า ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่สู้พวกเรามาสาบานเป็นพี่น้องกันใหม่ในชาติหน้าดีกว่า อย่างตัวเจียพูดแซงขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย เออหลันตอบ เยี่ยม พี่น้องหรือหลี่วินซีพูดไม่ออก ถ้าได้มีชีวิตอยู่ต่อจะต้องสร้างเครือข่ายธุรกิจขึ้นมาให้ได้ แววตาของเชี่ยหยงเอ๋อเริ่มเลื่อนลอย ไร้จุดรวมแสง อย่าเสียใจไปเลย ฉันก็แค่กลับไปยังโลกที่อยู่นอกนิยาย น้ำตาของอี้หวานอินไหลเล่ากับทำนบแตก ตัวละครในนิยายยังจะมีโลกนอกนิยายได้อย่างไรเล่า เชี่ยหยงเอ๋อยังกล่าวต่อ รอให้ฉันกลับไปยุคปัจจุบันแล้ว ฉันจะไปเยี่ยมบ้านเกิดของเธอ ชิมถั่ว ถั่วอะไรนะ น้ำถั่วหมัก น้ำตาเม็ดโตของอี้หวานอิน หยดลงบนใบหน้าของเชี่ยหยงเอ๋อ ยังมีตับผัดน้ำมัน บะหมี่ซีอิ๊วเป็ดย่าง เป็ดอบน้ำผึ้งเนื้อแพะ เปลือกตาของเชี่ยหยงเอ๋อค่อยๆปิดลงไป พร้อมกับรายชื่ออาหารที่อี้หวานอินร่ายให้ฟัง ทันใดนั้นแผ่นดินก็พลันสั่นสะเทือน หญิงสาวที่ถูกสวรรค์เลือกตายอย่างไม่คาดฝันทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน มีเสียงดังคล้ายภูเขาจะถล่ม อีหวานอินกอดร่างไร้วิญญาณของเชี่ยหยงเอ๋อเอาไว้ ราวกับต้องการปกป้องอีกฝ่ายจากเศษดินเศษหินที่ร่วงลงมา ยามนี้สมองของอี้หวานอินขาวโพลน เหลือเพียงความคิดหนึ่งเดียวที่ว่าทำไมถึงไม่หาปืนออกมาได้เร็วกว่านี้ แผ่นดินไหวอยู่ราวๆหนึ่งเคอก่อนที่พื้นพิภพจะกลับคืนสู่ความสงบนิ่ง อีหวานอินยังคงนั่งอยู่ตำแหน่งเดิมอย่างเหม่อลอย จนกระทั่งองครักษ์ดึงตัวเธอให้ลุกขึ้น ฮองเฮา พวกเราต้องเดินทางต่อ เราฝังร่างเชี่ยเฟยไว้ที่นี่ดีหรือไม่ อีหวานอินพูดไม่ออก ฮองเฮา อีหวานอินสูดหายใจเข้าลึกๆ ตอนนี้มีองครักษ์เหลืออยู่เพียง5 คนเท่านั้น แถมทุกคนยังได้รับบาดเจ็บ ทว่าโชคยังดีที่เป็นเพียงบาดแผลเล็กน้อย อีหวานอินตบหน้าตัวเองแรงๆ เพื่อดึงสติให้กลับคืนมาอีกครั้ง ฝังเลย พยายามลบร่องรอยของพวกเราให้หมด หรือไม่ก็ทิ้งร่องรอยไว้ที่อื่น หลอกให้คนที่ตามมาสับสน องครักษ์นายหนึ่งแยกตัวไปจัดการเรื่องนี้ ส่วนอีก4 คนคอยคุ้มกันอี้หวานอินหนีต่อ ม้าทั้งหมดถูกฆ่าตายแล้ว คนทั้งคณะจึงต้องเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางที่รกร้าง ห่างไกลจากผู้คน ช่วงพระอาทิตย์ตกดิน เป็นเวลาที่เรี่ยวแรงของอี้หวานอินหมดลงพอดี พวกเขาหาถ้ำเพื่อค้างแรม ไม่มีการก่อกองไฟ ทำได้เพียงกินอาหารแห้งที่พกมาด้วย อี้หวานอินกินไปได้ไม่กี่คำ ก็หมดความอยากอาหาร นั่งกอดเข่าเหม่อลอย อยู่ที่มุมถ้ำด้านหนึ่ง วันนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย จนเธอได้แต่คิดวนไปมา สุดท้ายก็มีแค่สองคำถามที่วนเวียนอยู่ในหัว ทำไมเมื่อคืนเธอถึงมองไม่ออกว่าเชียโหตันกำลังหลอกตน แล้วทำไมถึงไม่หาปืนให้เจอเร็วกว่านี้ อาจเป็นเพราะท่าทางของอี้หวานอินดูไม่ค่อยสู้ดี องครักษ์จึงเหลือบมองอยู่หลายครั้ง ก่อนจะหันไปกระซิบปรึกษากันครู่หนึ่ง ในที่สุดในนั้นก็ล้วงจดหมายฉบับหนึ่งออกมา แล้วมอบให้กับอี้หวานอิน ฮองเฮาก่อนออกเดินทางฝ่าบาทส่งมอบจดหมายฉบับนี้ให้กระหม่อมเก็บรักษา ตรัสว่าเมื่อพ้นภัยแล้วจึงค่อยส่งมอบแก่พระองค์ แต่กระหม่อมเห็นว่าควรมอบให้พระองค์ก่อนเวลา บางทีพระองค์คงอยากทอดพระเนตร อีหวานอินแทบจะกระชากจดหมายมาเปิดอ่านอย่างร้อนใจ เธออาศัยแสงสว่างลำสุดท้าย อ่านเนื้อหาในนั้นอย่างรีบร้อน จดหมายเขียนด้วยอักษรแบบย่อ เป็นลายมือที่เขียนอย่างสวยงามเป็นระเบียบ แต่ไม่ใช่ลายมือที่เชี่ยโหตั้นมักเขียนให้เธอดูบ่อยๆ ตัวอักษรในจดหมายเหมือนตัวอักษรที่เขาเขียนในวันปีใหม่ บรรทัดแรกเขียนว่าถึงหวานอินภรรยาสุดที่รัก บรรทัดที่สองก็คือ ผมชื่อจางซัน ถ้าอยากหัวเราะก็หัวเราะได้เลย ตอนเด็กมีคนถามบ่อยๆว่าได้ชื่อนี้มาได้อย่างไร มันเป็นโปรโมชั่นที่แถมมาตอนเติมเงินมือถือหรือเปล่า ถึงได้เชยซักขนาดนี้ แต่ความจริงพ่อแม่ผมภูมิใจกับชื่อนี้มาก คิดว่ามันไม่เหมือนใคร และจะทำให้ผมเป็นที่จดจำของคนอื่นๆ แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ตั้งแต่เล็กจนโตผมไม่เคยเจอใครที่ชื่อซ้ำกับผม ตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมต้น ผมจะเป็นคนแรกที่ขู่จำได้ แต่นอกจากชื่อที่พอจะอวดได้บ้าง อย่างอื่นก็งั้นๆ ผมเรียนหนังสือปานกลางไม่ดีไม่แย่ เคยได้ที่หนึ่งวิชาชีวะอยู่2 ครั้ง ส่วนภาษาอังกฤษเวลาทำข้อสอบก็อาศัยใช้ลูกเต๋าเลือกคำตอบเอา อ้อจริงสิ วิชาพละผมก็ไม่เลวนะ เวลามีกีฬาสีในห้องจะลงชื่อให้ผมแข่งวิ่งระยะไกลเสมอ อ่านมาถึงตรงนี้คุณคงแปลกใจว่าทำไมผมถึงเอาแต่พูดถึงเรื่องสมัยมัธยม นั่นก็เพราะในโลกของพวกเรา ความทรงจำของผมหยุดอยู่แค่ตรงนี้ ตอนอยู่มัธยมต้นปี3ผมเล่นมือถือระหว่างนั่งเรียน จู่ๆก็ถูกหน้าต่างโฆษณาดูดเข้ามาอยู่ในนิยาย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต้องตั้งใจฟังขณะครูสอน ตอนที่ผมมาเป็นเชี่ยโหตั้นใหม่ๆ ร่างนี้เป็นเพียงเด็กน้อยอายุ6 ขวบ 2 ปีแรกที่ผมเป็นเชี่ยโฮตันบางครั้งผมก็สงสัยว่าโลกนอกนิยายมีอยู่จริงหรือเป็นแค่จินตนาการที่เกิดขึ้นขณะที่ผมไม่สบายเพราะในโลกที่มีทั้งแอร์อินเทอร์เน็ตทั้งประกันสังคมหรือแม้แต่ยาแอสไพรินฟังแล้วก็เหมือนไม่ใช่ความจริง จะว่าไปก็ตลกดีตอนแรกที่ผมมาที่นี่รู้สึกว่าตัวเองเข้ามาอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุดแต่พอวันนี้มองย้อนกลับไปแม้แต่ชื่อดาวโรงเรียนตอนมัธยมต้นผมก็เกือบลืมไปแล้วทุกอย่างในโลกด้านนอกเหมือนภาพลวงตาฉากหนึ่งจนกระทั่งคุณถามผมว่า How are you ที่แท้แล้วทุกอย่างเป็นความจริงที่แท้แล้วผมเคยมีพ่อแม่เคยมีเพื่อนมีอนาคตมีชีวิตอยู่ในโลกอีกใบหนึ่ง ผมเป็นคนที่น่ารังเกียจตั้งแต่คุณตัดสินใจยื่นมือเข้ามาช่วยผมกลับเลือกที่จะตอบแทนความจริงใจของคุณด้วยการหลอกใช้ผมหลอกให้คุณเชื่อใจยอมเป็นพันธมิตรกับผมและใช้สิ่งที่คุณรู้เกี่ยวกับนิยายเรื่องนี้เพื่อประโยชน์ของตัวเอง เพราะนั่นคือหนทางเดียวที่ผมจะสามารถจัดการกับไทเฮาและเอาชนะตวนอ๋องได้เพื่อให้พวกเขาชดใช้กับหนี้เลือดที่มีต่อผม เวลาอยู่ต่อหน้าคุณผมพยายามปกปิดอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นอากัปกิริยาหรือคำพูดคำจาที่ต้องพยายามทำให้ดูเหมือนคนยุคปัจจุบันที่คุณคุ้นเคยมากที่สุดผมกลัวว่าคุณจะตกใจหนีไปถ้ารู้ว่ามือของผมเคยเปื้อนเลือดมาก่อนพอผมเริ่มเผยด้านที่เป็นจางซันออกมามันก็เหมือนกับว่าผมถูกบีบบังคับให้ยอมรับความจริงที่ว่าตัวตนของผมในตอนนี้ค่อยๆห่างไกลจากจางซันมากขึ้นทุกที ตลอดหลายปีมานี้ภูตผีปีศาจที่คอยหลอกหลอนอยู่ในความฝันได้ลากผมลงนรกที่ไร้ขอบเขต พอเป็นอย่างนั้นหลายครั้งเข้าก็เริ่มเคยชินหลังจากที่คุณมาที่นี่ได้ราว1 เดือนจู่ๆผมก็ฝันว่าเพื่อนในห้องส่งข้อความเรียกให้ผมลงไปกินข้าวเที่ยงด้วยกัน ตอนที่ตื่นขึ้นมาผมยังขว้างถ้วยน้ำแตกไปหลายใบ ผมอยากให้ในห้องนอนที่กว้างและอ้างว้างมีเสียงดังโหวกเวกในตอนนั้นผมอยากเผาทุกอย่างให้วอดเพื่อจะได้จบชีวิตที่เป็นอยู่นี่เสียที คุณมาช้าเหลือเกินหวานอินที่นี่ไม่มีคนประเภทเดียวกับคุณรออยู่อีกแล้วที่คุณเจอคือคนป่วยใกล้ตายเท่านั้นคนที่แทบไม่หลงเหลือความเป็นมนุษย์ผมขอโทษนะครับเมื่อกี้ตอนคุณอ่านก็แอบหัวเราะไปด้วยใช่ไหม หัวเราะให้มากๆหน่อยนะ ที่ผ่านมาผมว่าคุณดูไม่ค่อยมีความสุขเอาเสียเลย ผมบอกไม่ถูกว่ารักคุณตั้งแต่เมื่อไร ในฐานะจางซัน การรักคุณเหมือนสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ในฐานะเชี่ยโหตัน การรักคุณแทบจะเป็นความคลั่งไคล้ ตั้งแต่ผมรู้ใจตัวเอง ผมก็ยิ่งกลัวว่าคุณจะรู้ความจริง คนที่ใกล้จมน้ำจะคว้าสิ่งที่ลอยมาใกล้ที่สุด เพื่อให้ตัวเองรอดชีวิตตามสัญชาตญาณ แต่เวลาที่พวกเขาอยู่ห่างจากฝั่งใกล้เกินไป จนไม่อาจได้รับความช่วยเหลือ การคว้าแผ่นไม้เอาไว้ มีแต่จะทำให้แผ่นไม้นั่นจมไปด้วยกัน ผมหวังว่าอย่างน้อยผมจะไม่ดึงคุณให้ต้องเปื้อนเลือดร่วมกับผม หวังว่าท่ามกลางพายุคลั่งที่ไม่มีทีท่าจะสงบนี้ คุณจะยังมีที่ให้พักพิง หลับไหลได้อย่างเป็นสุข หวังว่าจะได้เผชิญกับแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงและความกลัว ช้ากว่านี้ และสิ่งสุดท้ายที่ผมหวังก็คือ ผมอยากเห็นคุณสดใสร่าเริง ประดุจเปลวไฟที่ร้อนแรงตลอดไป ให้คุณเป็นหวานอินที่ไร้ซึ่งความหวาดกลัว มีความกล้าหาญเหมือนยามที่พบกันครั้งแรก ถ้าคุณเกิดใจฟอรู้สึกหวั่นไหวต้องการพลังจากคนที่เป็นพวกเดียวกับคุณ ถ้าอย่างนั้นผมจะแซงเป็นพวกเดียวกัน ให้คุณสบายใจจนกว่าผมจะตาย ผมไม่มีบ้านเกิด คุณเป็นบ้านเกิดของผม ตอนนั้นผมวางแผนไว้อย่างนี้ แต่คิดไม่ถึงว่าวันนี้จะมาเร็วกว่าที่คิด เดิมทีผมคิดว่าจะล่อตวนอองให้อยู่ห่างจากคุณให้ได้ พรุ่งนี้ผมจะทำตามแผนที่วางเอาไว้ ถ้าเกิดผมทำสำเร็จ ภาระของคุณก็จะเบาลงหน่อย แต่ถ้าผมล้มเหลว คุณก็ทำตามแผนที่เขียนไว้บนกระดาษแผ่นสุดท้าย คิดว่ามันจะทำให้คุณหนีออกไปจากที่นี่ได้ หนทางหลังจากนั้นคุณคงต้องเดินไปเพียงลำพัง แผ่นดินกว้างใหญ่ผู้คนหลากหลาย คุณต้องระวังตัวให้มาก ถึงผมจะโกหกคุณไว้มาก แต่นี่ก็เป็นความจริงอย่างที่สุดแล้ว คุณเป็นคนที่กล้าหาญและเก่งกาจมากที่สุด เท่าที่ผมเคยเจอมาทั้งสองชาติ คุณจะต้องเป็นคนที่ยืนหัวเราะเป็นคนสุดท้าย เป็นคนที่ยืนหยัดได้นานที่สุด มาถึงตรงนี้ถ้าคุณให้อภัยผม พอถึงหน้าเทศกาลคุณก็นั่งกินหม้อไฟแบบนี้ ผมจะได้ไปนั่งกินเป็นเพื่อนด้วย จางซัน ละค่ะเพื่อนๆค่ะตายแล้วนะคะ พระเอกก็สารภาพกับ ทุกๆคนเนาะโดยเฉพาะกับนางเอกของพวกเราว่าเขามาตั้งแต่เมื่อไหร่ สรุปแล้วเขามาตั้งแต่เด็กเลยเพื่อนๆมาตั้งแต่มัธยมต้นเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร แล้วคนที่เสียชีวิตในนิยายเนี่ยนะคะ จะแบบกลับไปเจอกันไหมในโลกปัจจุบันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ